ในคลิปวิดีโอนี้ครับมีเพื่อนๆหลายคนอยากให้ผมผ่านด่านฮาโลวีนให้ดูหน่อยครับผมก็จัดไปตามคำขอนะครับอันนี้จะเป็นเซตปกตินะครับเดี๋ยวแนะนำให้กับเพื่อนๆก่อนสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านหรือว่าอยากจะผ่านอยากจะฟาร์ม candy นะครับจริงๆเราไม่ต้องเล่นผ่านก็ได้นะครับผมเราเล่นตายเนี่ยมันก็ได้ candy เหมือนกันนะครับผมมันจะได้น้อยได้มากมันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยครับว่าจะตายนานตายน้อยตายเร็วตายไวตายแบบมั่นใจก็ตายแบบ cool ๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเซตปกตินะครับที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆเล่นเซตไม่ปกติเป็นเซตพิเศษใส่ไข่เอาออกก่อนครับผมใส่ Scientist Cameraman ลงไปจากนั้นตามด้วย Pumpkin Farmer และปิดท้ายด้วย Spider TV แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ Spider TV นี่มันโกงจริงๆครับผมทุกคนไม่รู้ว่าภายในอนาคตจะมีการ nerf หรือเปล่านะครับแต่ยังไงก็ตามครับผมขอให้ผู้พัฒนาอย่า nerf เลยนะครับผมเพราะว่าซื้อมาแพงเหมือนกันนะครับทุกคนแค่นี้อยู่แล้วนะครับแม้เราจะมี Spider TV นะทุกคนแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะผ่านทุกครั้งนะครับถ้าหากว่าเราประมาทไปแค่พริบตาเดียวเนี่ยก็อาจจะแพ้ก็เป็นได้นะครับจากประสบการณ์ที่ผมลองมานะแต่ทีเนี้ยผมจะพิเศษหน่อยนะครับผมเพิ่มเติม damage เข้าไปนะครับเพื่อที่เร่งระยะเวลาให้มันจบเร็วให้มันจบไวนั่นเองนะครับนั่นก็คือ Corrupted Cameraman ครับสำหรับตัวนี้เราจะนำมา combo ในตอนท้ายนะครับผมแต่จริงๆไม่ต้องใช้ Scientist Cameraman ก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆจะใช้ตัวอื่นไปก็ได้เพราะว่าเงินเนี่ยมันพออยู่แล้วนะครับ Pumpkin Farmer ตอนท้ายๆมันก็เหลือเฟืออยู่แล้วเพราะว่ายังไงก็ตามครับเราต้องขายทิ้งอยู่ดีนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการวาง unit ที่สร้าง damage ให้มันเป็นจำนวนมากเพื่อละลาย HP ของบอสครับในตอนท้ายนะ BLOXTH.com มีบริการ Toilet Tower Defense แบบครบวงจร ทั้ง unit หายาก gem ราคาถูก Exclusive Block rate สุดคุ้ม และมีมินิเกมที่แจกรางวัลใหญ่ อย่าพลาดโอกาสนี้ อีกหนึ่ง unit ที่ห้ามลืมเป็นอันขาดแม้การตลาดจะไม่ค่อยดี Secret Agent ครับผมทุกคน unit ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยพลิกสถานการณ์ให้กับเรานะครับผมบอกเลยว่าถ้ามีบอสตัวไหนหลุดไป เจ้านี่แหละคือ the แบกของทีมนะครับในช่วงต้นเกมผมจะวาง Pumpkin Farmer แบบนี้ไปก่อนนะครับผมจะวางแค่ 2 จุดเท่านั้นครับ 1 2 แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะ 3 จุดนะครับทำไมผมต้องวางแบบนี้ เพราะว่าถ้าวางเน้นไปที่ด้านหน้าหมดเนี่ยมันดีอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าตอนท้ายมันจะลำบากตอนขายครับมันจะเจอ stun รัวๆครับแต่ถ้าเพื่อนๆใช้เซตก่อนหน้านี้ที่ผมบอกนะครับก็วางไว้ตั้งแต่ต้นได้เลยนะ วางไว้ตามหัวมุมนะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูครับจะต้องขยันนิดนึงครับถ้าใช้เซตนั้นนะครับผมเป็นเซตคนขยันนะครับแต่ถ้าเซตคนขี้เกียจต้องเซตนี้เลยครับทุกคนโอเคทีนี้ผมก็วาง Pumpkin Farmer เอาไว้ตรงนี้ จากนั้นตามด้วย Spider TV นะครับมันจะมีหลุดไปบ้างครับ ช่วงแรกไม่เป็นไรหลุดนิดๆหน่อยๆตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับผมฐานเราไม่แตกมันต้องหลุดอยู่แล้วแหละถ้าจะเน้นเก็บหมดเนี่ยมันทำได้แต่ว่ามันเสียเวลาครับอย่าไปทำเลย เรามาเน้นไปที่เวลาตอนปิดเกมกันดีกว่าครับว่าผมจะทำเวลาได้ดีที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจากนั้นอัปเกรดไป 1 ขั้นนะครับทุกคนอัปเกรดไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยวาง Pumpkin Farmer เพิ่มไปนะครับ โอเค เมื่อเราวางครบ 5 แล้วก็กลับมาอัปเกรด Spider TV ต่ออีกขั้นหนึ่งครับผม เมื่อเราอัปเกรด Spider TV ขั้นหนึ่งเราก็อัปเกรด Pumpkin Farmer เป็นเลเวล 2 ให้หมดนะครับ อัปเกรดเป็นเลเวล 2 หมดแล้วก็กลับมาอัพ Spider TV เป็นเลเวล 4 ครับทุกคน แล้วก็กลับไปอัพ Pumpkin Farmer ใหม่นะครับผม กลับไปอัพเป็นเลเวล 3 ให้หมดเลยนะ Pumpkin Farmer เป็นเลเวล 3 หมดแล้ว ผมอัพ Spider TV ไปแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะอัพเป็นเลเวล 6 เลยนะ อัพเลเวล 6 แล้วก็วางเพิ่มไปอีก 1 ตัว แต่จริงๆ เพื่อนๆ วางเพิ่มไปได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับผม มันจะประหยัดเวลากว่าเยอะเลยนะครับ ทีเนี้ยผมตื่นเต้นไปนิดนึงนะครับ ก็เลยวางไม่ทันครับผม วางแบบนี้ วางใกล้ๆกันเข้าไว้นะครับผม รวมกันเราอยู่แยกหมู่ตายเดี่ยวครับทุกคน โอเค ช่วง wave แรกๆ ไม่เป็นไร ถ้าช่วง 30 ขึ้นไปอันนี้เริ่มเสียวแล้วนะครับผมทุกคน เพราะว่าบอสมันเริ่มหลุดมาเยอะนะครับ แล้วแต่ละตัวเนี่ยมันถึกมากครับ ตอนนี้ผมอัพ Spider TV เป็นเลเวลสุดท้ายได้สักตัวยังเลย ขาดอีก 2,000 ขาดอีก 1,500 ผมไม่อยากจะคิดเลยอะว่าถ้าอนาคตผู้พัฒนา nerf ตัวประเภท Movable ให้มาโดน stun ได้มันจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> ผมว่างานนี้วาง medic นิดเกลื่อนเลยนะครับผมวางและขายทิ้ง วางและขายทิ้ง ต้องล้างสถานะให้เจ้า Spider TV นะครับ แต่ผู้พัฒนาคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกทุกคน โอเค อัปเกรด Pumpkin Farmer ให้เป็นเลเวลสุดท้ายให้หมด หมดยังเหลือตัวหนึ่ง โอเค ครบแล้วทีนี้ก็วาง Spider TV รัวๆเลย Spider TV ผมเหงามากเลยครับ ช่วยมากันเร็วๆหน่อยได้ไหม นี่ auto skip อยู่นะ มากันเร็วๆหน่อยครับผม ช่วงประมาณกลางๆแบบนี้ครับทุกคน มันจะเป็นช่วงที่เราจะมีจังหวะในการเปลี่ยนแผนการเล่นได้นะครับผม เนื่องจากว่ามอนเนี่ยมันจะเดินมาช้าครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคลียร์หมดเร็วด้วยไงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ลองเปลี่ยนแผนช่วงนี้ดูก็ได้นะครับผม โดยการวางเจ้า Corrupted Cameraman ลงไปนะครับผม ถ้าไม่ใช้สูตรนี้ก็ใช้เป็น Spider TV แล้วก็ไปวางช่วงท้ายก็ได้เหมือนกันนะครับการวาง unit ครับทุกคนเพื่อนๆวางมาทางด้านขวาหน่อยนะครับผมถ้าวางไปทางด้านซ้ายเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มนะครับมันจะเป็นการใช้ประสิทธิภาพตัวละครได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักเนื่องจากว่าทางโค้งด้านขวาเนี่ยมันจะเยอะกว่าด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหม มันจะมีที่ให้เราโจมตีเยอะกว่านะครับผมถ้าไปด้านขวาเนี่ยมันจะได้แค่ตรงนี้ตรงนี้นะครับแต่ตรงเนี้ยมันจะตีไม่ได้นะครับแล้วมันก็จะหลุดไปเข้าฐานเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำวางหนักมาทางขวามากกว่าซ้ายนะครับ wave ที่ 41 แล้วนะครับทุกคนผมคิดว่าเดี๋ยวผมต้องวางเจ้า Corrupted Cameraman แล้วน่าจะวางไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยได้อยู่อีกหนึ่งตัวโอเคได้อัปเกรด unit ตัวนี้อยู่นะครับ Spider TV อัปเกรดไปถ้าอัพตัวนี้ max แล้วจะวางเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับผมเนื่องจากว่า unit เราตันและเดี๋ยวเราต้องขายทิ้งนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะถ้าผมคำนวณไม่พลาดจากประสบการณ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมขออีก600โอเค อัปเกรดไปทีนี้ วางดูครับ น่าจะ max แล้วแหละ วางไม่ได้แล้วใช่ไหมเอ่ย วางตรงนี้ก็แล้วกัน นั่นไง จริงด้วย วางไม่ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราต้องขายทิ้งทุกคน แต่อย่าเพิ่งรีบนะครับผม เดี๋ยวเราจะขายทิ้ง wave ที่ 45 เพราะอะไร เพราะว่าให้เจ้า Pumpkin Farmer เนี่ย มันยังทำเงินให้เราก่อนนะครับ wave สุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดครับ 49 ครับผมทุกคน เราก็วางไปเลยครับผม พระเอกของเราในคลิปนี้ครับ Corrupted Cameraman ครับทุกคน จากนั้นอัปเกรดให้ max ไปนะครับผม แล้วก็รอ skip wave สุดท้ายครับทุกคน โอเค แป๊บหนึ่งนะ มันจำเป็นที่จะต้องทิ้งช่วงสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้เจ้า Spider TV ของเราเนี่ย มันเคลียร์มอนได้ทันนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ย damage มันจะไม่ไปตกอยู่ที่บอสนะครับ แล้วจะกลายเป็นว่าบอสหลุดนั่นเองนะครับ โอเค skip wave มา ในจังหวะตอนที่เพื่อนๆขายเจ้า Pumpkin Farmer เนี่ยอย่าขายทีเดียวหมดนะครับ ตั้งแต่ wave 45 เป็นต้นไปเนี่ยค่อยๆทยอยขายนะครับ หรือว่าเรา max แล้วเพื่อนๆจะขายเลยก็ได้นะครับผมหากว่าลง unit ไป max แล้ว wave ต่อไปก็ขายเลยก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะเล่นรูปแบบไหนนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะ แต่แนะนำอย่างหนึ่งก็คือค่อยๆทยอยขายไปแบบนี้จะดีกว่านะครับผมและช่วง wave ที่ 49 เราก็เอา auto skip ออกนะครับเพื่อเคลียร์ Pumpkin Farmer ให้หมดนะครับ บางทีเนี่ยมันโดน stun นะครับ อีกหนึ่งเหตุผลหลักๆเลยที่ผมให้เพื่อนๆวางไว้ด้านหน้า 2 และด้านหลัง 3 เนี่ย กรณีที่ด้านหน้ามันโดน stun อยู่จะได้ขายด้านหลังได้นะครับ และด้านหน้าอีกอย่างหนึ่งมันเป็นตัวรับ damage stun ได้เป็นอย่างดีนะครับ โอเคบอสมาแล้วทุกคน บอสมาแล้วนะครับผมวางไปอีกตัวหนึ่งดีไหมเอาไงดี วาง Spider TV หรือว่าจะวางเจ้านี่ วางเจ้านี่ดีกว่าครับทุกคน มาตรงนี้หน่อย เอ้า วางไม่ได้ เดี๋ยววอต max แล้วเหรอ ผมก็จำไม่ได้ max ตอนไหนเนี่ย คิดว่าจะวางได้อีกหนึ่งตัว เพราะเงินมันเหลือไง เหลือ 4,500 แต่ไม่เป็นไรครับ เวลาตอนนี้ 18 ผมต้องทำเวลาให้ได้ดีกว่านี้นะครับผม ไม่เกิน 40 วิได้ไหมอ่ะ ไม่น่าจะได้ทุกคน โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับ ยังถือว่าเป็นเวลาที่ดีอยู่นะครับผม จี้ต่อไป Spider TV จี้ต่อไป เฮ้ย มีโอกาส มีโอกาสลุ้น มีโอกาสลุ้น ยังไม่ได้ทุกคน เลย 18 นาที 40 วิมานิดๆนะครับผม แต่ก็ยังดีอยู่ นี่ 18 นาที 47 วินาทีครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการผ่านโหมดอีเวนต์ฮาโลวีนของผมนะครับ เพื่อนๆ ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับผมสำหรับเวลาประมาณนี้ดีหรือไม่ดีสำหรับเพื่อนๆยังไงลองคอมเมนต์บอกผมได้ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เป็นระยะเวลาที่เร็วนะ ถ้าจะเร็วกว่านี้ครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีเทคนิคที่มันดีกว่านี้ครับ เอาเป็นว่าใครมีเทคนิคที่ดีกว่านี้ ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเซตแรกที่ผมบอกเพื่อนๆไป รูปแบบการเล่นเหมือนกันเลยนะครับผมไม่ต่างกันมากนักนะครับ ก็จะเหมือนกับการเล่นโหมดปกติทั่วไปนั่นเองนะครับ แต่จังหวะการวางเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ